Welcome, MP, and nice to see you too, Ricky.
นี่ ยินดีต้อนรับ
You too, Tabitha.
So as you both know, releasing a custom colorway is one of the most significant accomplishments in a professional athlete's career. So congrats on making it to this level, MP.
นี่ไง
Not that there was any doubt.
ถึงตรงนั้นแล้ว ครับหลังจากที่
Hey, thank you, Tabitha. I'm still waiting on that signature shoe, but
ทำ สัญญากับเขามาสักพัก
that's dope.
ใหญ่ๆนะครับสำหรับ
Well, one foot in front of the other, I have no doubt you'll get there in no time.
New Balance นะครับ ในที่สุดเราก็มาถึงจุดที่เราจะ ต้อง
Baby steps, man. Yeah.
ทำสีของเราเอง นี่ฮะ
Did you come prepared with any ideas?
Ooh, I know I did. So I was thinking No.
ได้คิดไอเดียมาบ้างไหมเหรอ
What he meant to say was I've been designing the shoe in my head since I was like
ไม่ได้คิดดีฮะ เอ้ยเย้าสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกมแพงนะครับตอนนี้นะฮะเราอยู่กันในเกม NBA 2K22 นะครับผมกับ MyCAREER Mode นั่นเองนะครับ ตอนนี้เราเดินทางกันมาจนถึงตอนที่ 20 กันแล้วนะครับผมกับเอกาดอนหุย นะฮะช่วงนี้เราก็อยู่กันในช่วงของโค้งสุดท้ายของ Regular Season นะครับอยู่ในช่วงปลายฤดูกาลปกตินะครับก่อนที่จะเข้าสู่ Play-off กันนะฮะ ตอนนี้นะครับทางฝั่งของเพลิแคนเนี่ยแข่งไปทั้งหมดนะฮะ72 เกมนะครับเหลือแค่ 10 เกมเท่านั้นเองนะครับก็จะเข้าสู่ช่วงของ Play-off กันแล้ว นะครับ ซึ่งตอนนี้นะฮะทีมที่เข้าไปรอในรอบ Play-off แล้วก็มีอยู่บ้างประปรายนะครับ ในฝั่งตะวันตกของเรานะฮะก็ได้ LA Lakers นะครับแล้วก็ LA Clippers ครับที่เข้าไปรอในรอบ Play-off กันก่อนแล้วนะฮะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับผมก็เป็น Sixers ครับ Milwaukee Bucks แล้วก็Brooklyn Nets นะครับ ที่ต้องแย่งชิงก็พวกที่เหลือนี่แหละครับ <laughs> ส่วนเรานะฮะ ก็ยังอยู่อันดับที่ 7 นะครับผม ส่วนในเกมต่อไปนะฮะเกมที่73 นะครับเราจะต้องเจอทีมอันดับที่ 5 ป่ะอันดับที่ 5 นะครับทางฝั่งตะวันออกอย่าง Chicago Bulls นะครับ เมื่อ part ต้นๆนะฮะ เราเคยเจอกันไปแล้วนะครับแต่ว่าตอนนั้น ตัวเอกาดอนหุยยังอยู่กับ Detroit Pistons อยู่เลยนะครับแต่เกมนั้นสามารถเอาชนะไปได้นะครับเฉยเลยนะ <laughs> เอาชนะไปได้เฉยเลยนะครับคือมันเป็นช่วงที่ หลังจากมีข่าวว่าเอกาดอนหุยอยากจะย้ายทีมนะครับอยากจะขอเทรด นะครับพอออกข่าวว่าจะขอเทรดปุ๊บ teammate ก็โหดทันทีนั่นแหละคลิปนั้นแหละนะครับถ้าใครยังจำกันได้นะ โอเค เคยเจอกันยังวะลืม วันนี้เล่นในบ้านนะครับผมที่ Smoothie King Center นะครับมาไปกันต่อเลยดีกว่านะครับผม Let's go แท็กมือหน่อย ไม่แท็กมือแฟนคลับเลยเว้ย จะชี้ใครวะนะ ผมยาวขึ้นนะครับช่วงนี้นะครับสำหรับเอกาดอนหุยนะครับ วอร์มมือนิดนึงโอเค วันนี้เขียวแรกเลยเว้ยเฮ้ยมาอีกทีนึงขออีกทีนึง ฮึโอเค เอาว่ะ วันนี้เขามาว่ะ วันนี้เขามาว่ะหรือเปล่าเนี่ย ชิคาโกบูลส์นี่ในช่วงต้นซีซั่นค่อนข้างแรงนะครับผมในเกมนะฮะ ในเซฟผมนะครับ ช่วงนี้ก็ค่อยๆลงไปเรื่อยๆนะฮะ แต่ก็ยังเกาะอยู่ในอันดับ top 5 นะครับ ทางฝั่งตะวันออกนะฮะ
And a great center matchup down low.
มา แหมช่วงนี้นี่
It's also because of the spacing. I mean, today it seems like there's more great passing big men than ever,
tip off นี่โจนัสเก็บได้หมดนะครับช่วงหลังเรา ได้เล่นก่อนตลอดอ้าวลอน
but that's also because of the shooting, the spacing on
โซบอล มาอย่างนี้เสร็จเลยครับผม <laughs> ขึ้นทับใส่เลยฮะ
talent of these guys. Very honestly, watching those allows him to keep possessions going.
สับมา ตาม ไม่ทันว่ะ
Into the lane. And defensively, you have to make him work.
เอาแล้วเว้ย
He's off on that one.
ไม่ ได้เลยครับสวย
Some solid defense from Ingram.
rebound เรานี่ เอาโดน steal
Oh, got a piece of it. Stolen by Ball.
ยังไหวครับลอนโซบอล
And the big dunk at the end of the break.
ข้ามก็ไป
Solid is swiping the ball away.
dunk เลยครับ
Ball is.
เพื่อนวิ่งมาสกรีนให้ครับ โรซานสับหนึ่งที
DeRozan against Williamson.
เจอกับไซออน เข้าไม่ได้แน่นอนไซออนแข็งแกร่ง
DeRozan passes to Green.
ต้องคืนครับกรีน วูดมาสกรีน
The kick out to Ball.
ฮึบเจอกึก
Fires for three.
ไม่ได้ครับไม่ได้
And the rebound goes to the Pelicans.
ครับ ไม่ได้ครับไปแล้วฮะ ไปแล้ว ฮะ
Valanciunas has got 4 rebounds now.
ข้ามมาครับไม่ทัน
Stolen by Ball.
โอ้โหจ่ายโคตร ช้า
They've got numbers. Here's DeRozan.
เรโรซานเอาโดนบล็อกเลยครับ
Oh, a good shot blocker who competes hard on defense.
ยังแก้อาการ ขาแข็งไม่หาย
Fans are going to think twice before trying Valanciunas.
เฮ้ย ขอสกรีนขอสกรีน สวยๆสวยๆสกรีนไม่อยู่อ่ะเพื่อน
Ingram against Ball. Here's the chosen one.
ดีๆดีๆทิ้งในโจนัสขึ้น
He was another key contributor in that win against Charlotte.
วาง สวย ครับ
That one goes. The offensive end, scoring around 13 a game.
โดนสกรีนครับอ้าวแต่มาไม่ได้ครับบอล ต้อง
Pass to Green.
ขายบอลแล้วครับให้กรีน
6 on the shot clock. Picked by Vucevic.
4 วิขึ้นเอง
And it's Green off the try.
ขึ้นเองคิกนอกลอนโซ บอล
Ball with a three. And that comes off the assist by Green.
ยังได้ อยู่
Chicago trailing here.
9 แต้มครับ โอ้ย จะหลุดเฉย
Ball left side.
เอาอย่าสวิตช์กันได้อยู่
The Pelicans pull it in.
นี่ไงเล่า นี่ไงเล่าป้องกันดี
Valanciunas has got 6 rebounds in the game.
Crossover แล้วก็ไปแล้ว ครับ
Here's the chosen one.
นี่ไงล่ะ flashy dunk ครับ
Finish it off. A beauty. They've controlled the paint so far.
flashy dunk ครับ beauty
That's been the difference.
beautiful
Well, you think defensive.
jam
And here's White. Really struggled in the loss against Milwaukee.
วันนี้ยังไม่ได้ยิง 3นะครับเพราะว่ายังไม่มีช็อต pick and fade สวยๆนะครับ
Pass to DeRozan.
เดโรซานเจอกับไซออนครับสวิชกัน อย่างนี้ไม่ได้ครับอย่างนี้ไม่รอด
Puts the move on.
ครับ
Valanciunas with a rebound.
ยังครับยังไม่หาย แข็ง ครับ
Valanciunas has got rebound number 8 here already in the game.
โจ นัสนี่เกมรับ โหด จนเท้า ติดไฟไปแล้วครับ
It's been a really tough quarter for him. I mean, he cannot get his shots to drop.
เฮ้ยนี่ไงโอ้โห kick นอก I'm open ซึม
Graham misses.
มาลงมาอีกที quarter ที่2นะครับ พักไปร่วมๆ 2-3 นาทีนะฮะตอนนี้ทีมนำอยู่16แต้มนะ ครับ
That free throw good from Ingram.
สบายสบาย
Grant, starting your
Just be in that rare era of guys we call unstoppable.
มา วันนี้ยังไม่มี3 แต้มเลย ผม
You can tell he wants to learn, and he's always finding a way to improve his game.
สับ สับ แล้วอ้อมอ้อม มาแล้วให้
Here's Williamson.
ไซออนเข้าในไซออนโอ้
Give him 8.
โห
So it'll be 2 free throws. He was fouled in the act.
And they've got a bunch of steals to show for it.
สวยๆครับ
The other thing they've done well is getting after shooters.
ทีมผมนี่ก็ยิงลูกโทษแม่น
They've closed out well and have a lot of blocks at half because of it.
นะแต่ละคน ไม่ว่าจะเป็น
So much pressure on Williamson to be a legend out of the gate.
ไซออนไม่ว่าจะเป็นโจนัสนะครับ
He has Hall of Fame tools, but you have to give him time.
ลูกโทษไม่ พลาดกันเลย เดโรซานโคบี้ไว้
Outside White.
วูเชวิตมาสกรีนครับ
Pass to Ball.
ฮึบจึ๊บ
Launches a three.
มาทันว่าเพื่อนบอล
Pelicans pull it in.
มาทันว่าเพื่อน
Valanciunas has got rebound number 11.
ทิ้งมา ทิ้ง
Here's the chosen one.
ซึ่ง
Long distance three is buried.
มาแล้วลูกแรกครับ
15 points in the game.
เพิ่งมี โอกาสยิง
And he's coming off a huge performance and his confidence.
2 ทีเองเลยเนี่ย 3แต้มนะครับ หลอนโซ่
Now here's Ball. 7 points in the game. The quick look, no good that time.
ก็ยังไม่ ได้ครับ
You know what kind of competitor he is? I know he's upset with his performance and
ลอนโซ่ยัง ไม่ได้ครับ behind the back มาแล้วอ้อม baseline มา base
And he gets the bucket. 17 points in the game.
อ้อมแล้ววิ่งเข้า baseline มาครับ
And just not letting up at all. Uneven results. Maybe better to surround him with three-point shooters, create space in the medium range area to maximize his effectiveness.
สับแล้ววิ่งอ้อมอ้อมไม่ได้เว้ย จึ๊บจึ๊บ ไปดิเพื่อน
Pelicans making a switch here. Marshall's checked in.
เฮ้
perfect alley-oop.
Now here's Green.
กรีนระวัง เพื่อนว่างมากทักเกอร์แต่ไม่ยิงนะครับ
To Horton Tucker. Pass to Green.
กรีนวิ่งไปรอแล้วเพื่อน
The drive.
สวยมากโดนบล็อกอีกแล้ว
And they force the shot clock violation.
shot clock หมดก่อน กำลังจะออกตัวแล้วเชียร์ไม่ใช่กำลังแหละออกไปแล้วนะ
In 2021, and then the Bulls added a second All-Star, Nikola Vucevic, at the trade deadline.
ทาเกอร์ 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 คลิกมา
LaVine said, "We got another big-time player here.
โอเค กรีน
Guys, with this combination,
สกรีนเหรอ เพื่อน
they have a chance to be special."
ทาเกอร์ ลอนโซ
Well, they're putting some pieces together, Ollie.
ลอนโซ บอลครับเพื่อนมา สกรีนให้เข้าไม่ได้ครับ
Thanks for that. Shot clock at 3. Pass to Bradley.
ทิ้งมาอย่างนี้เสร็จ
Tipped.
แต่บอลไป เข้าทาง
Williams from long range.
shot clock หมดอีกแล้ว
And it's going to be a 24.
โอ้โหบูส
Now Hayes.
สกรีนให้เพื่อนเฮ
8 points in his last time out.
ย์ส เฮย์สช้าแล้วขอบอล
Pass to the chosen one.
สกรีน
Hayes with a screen.
เฮวิ่งเฮ วิ่ง
Down to 5 on the shot clock.
นี่ไง
And the shot goes. And the Pelicans lead by 21. A 21-point lead, the biggest in the game.
สกรีน
They'll face the Spurs at home after this one, and that'll put them halfway through a 3-game homestand.
สกรีน ไม่มี ปล่อยพื้นที่ว่างให้ ผมเลยเนี่ย ผมจะยิง 3ไม่ได้ว่ะ
Now here's Hart.
สกรีนสกรีนอันนี้ก็เลี้ยงมุดคุดคู่ไป แล้วก็มา วางจนได้
That's good.
ครับแม
His first made shot in 3 attempts.
่ โอ้โหเอาจนได้ครับ
Man, that's now 10.
เอกดันหุยมีไป19แต้ม8 rebound 1 1 rebound 8 assist ครับ กรีน
Ball.
จะทิ้งในอ่ะเพื่อน
Pass to DeRozan.
จก ไม่ได้อ่ะเพื่อน บอกแล้วเด โรซาน
Williams grabs the board.
วันนี้ไม่ใช่ วันของนาย
Williamson's got 4 rebounds in the game.
เพื่อน วันนี้ไม่ใช่วันของนาย not today นะ
About a minute played here in the second half.
not today
And the dunk by Valanciunas.
5 alley-oop เข้าไปแล้วครับวันนี้ครับ
Executing and screening Rose.
เอกดอนหุย
Valanciunas, he excels at taking what he sees as he says.
ทั้งโจ นัสทั้งไซออนเลยครับ สกรีนไหน เพื่อน
Great to see him convert from right there.
เฮ้ยเพื่อน
Oh,
เอาดีฮะ
the alley. And Williamson throws it down.
6 alley-oop ครับ ผม
Everyone loves the alley-oop play, BA.
10 assist
First team foul.
19 แต้มนะครับ
Coming onto the floor for the Bulls,
ส่วน rebound ไม่ต้องไปนับนะครับ ได้ 1ทีนี่คือกำไรแล้ว
Coby White.
จึ๊บ สกรีนมา
Here's the chosen one.
ขอ สกรีนแล้วยิงเลยได้ไหม
He's guarded by White. Here's the chosen one.
ฮึ
And Vucevic with the block.
โดนบล็อก อือหือ
Oh, swiped away.
หือ หือ
There's the drive.
อือ
Oh,
Okay.
and down it goes. Jam that one home.
ยังไงอ่ะเพื่อน
He's to the left side wing.
สกรีนให้ โอ้ยเพื่อนไม่ได้ว่ะมันรู้ทันจริงๆ
Here's the chosen one.
ว่ะ
He's guarded by White to the paint.
โดน double team อีกแล้วครับทิ้งใน
Oh, deflected.
ถึงไหมถึงอยู่
Here's Valanciunas. Vucevic with some nice D.
จังหวะ fade
The Bulls have got just 2 of 6 in the second half.
ป้องกันดีครับชิคาโกบูเริ่มเล่นแผน แบบ double team แล้วนะฮะ
Looking to end this cold spell. And it's laid up and in by DeRozan.
double team ใส่ดอนหุ ยนะครับ
Finding assist is a skill. And look, White in the corner.
เอาว่ะเขาเล่นแผน นี้ว่ะตอนนี้
Well, they're on the right path now, but still in a pretty big hole.
แต่
And the longer the run goes on, the more momentum will swing their way.
มาอีกแล้วมาอีก แล้วทิ้งในดิเพื่อน อย่างเงี้ย
And the dunk by Valanciunas.
ขอบคุณครับผม
Great game for him.
ป๊าพักไปเท่านั้นเลยครับกลับมาที quarter สุดท้ายครับลอนโซบอลเขาบอกว่าเขาเจ็บอะไรอ่ะ ก็ไม่ได้บอกนะครับ ค่าพลังเหลือ82นะฮะ น่าจะเพราะเจ็บ นี่ซูมไปไหนเนี่ย อ๋อจะดูรอยสัก สักก็อะ ไม่ให้ดูนี่ครับไม่ให้ดูทำไม ข้างหน้าเนี่ยเป็นเบอร์นะครับ34ตรงต้นคอเป็น คำว่าเฟด
Here's New Orleans now.
นะครับ
They have a
Chance
ไม่เหมือนตัวจริงอย่ามายิงใส่หน้า
to compete. So, yeah, I hope it stays an even
อ้าว เมื่อ กี้กูว่างเนี่ยเพื่อน
and a level playing field for all teams, no matter where they're located.
ไม่เอา ไม่เอาตรงนี้อ่ะ จะเฟดไปยิง3อ่ะ
pass to the chosen one.
เช้าว่ะเพื่อน
6 on the shot clock. And there's the call on Lonzo Ball. That'll be it.
Lonzo Ball. That's his second
ทำไม จังหวะเพื่อนมันออกบอลช้าจังวะ
Yeah, I think he's letting his emotions get the better of him on that foul.
ไม่ได้ดั่งใจเลย เฮ้ จังหวะต้องเฟดไปยิง3ไงเพื่อน
And the Pelicans with possession here.
สกรีนให้อะ
They set the pick.
สกรีนให้นี่ไงนี่ไงนี่ไง
Here's the chosen one.
ไม่ทัน อ่ะเพื่อน
5 to shoot.
อ่ะ
Back to Valanciunas.
เอา
Oh, it's stolen by DeRozan.
สกรีนมา
Williamson with a screen on Ball. The chosen one hits the trifecta. He's got 26.
หาพื้นที่ไม่ได้ครับ
Has a three in each half.
ก็ต้องยิงเองอย่างนี้ใช่ไหม แต่ช็อตนี้สวยมากเลยนะ
And a little over a minute and a half gone by in the fourth.
ผมทำได้ไงวะ Stop and pop อ่ะ Stop and pop อ่ะอัน นี้
Here's Ball. There's the block.
สวย สวย
Oh, and a fast break for the Pelicans. Here's the chosen one.
อีกที ได้ฟาวครับ
Oh,
A great adjustment.
เพื่อจะ
Back to backs,
เยี่ยมครับ
they could be a struggle at times.
6 to shoot.
โดซุนมู จก
The kick out to Ball.
คิกมาลอนโซ่มา
No good.
แล้วเพื่อนมา
Had a chance to end the run there.
ขมอน แต่ลอน โซ่นี่ก็วิ่งตามมาทันครับเอ้ย ได้อยู่
Each miss, you can see the frustration mounting for him.
ซึม
When you let a team knock down that many threes, you know you're likely to be on the wrong side of a run.
early แต่ยังลงครับ ผม ได้อยู่ครับ พลังเทคโอเวอร์เนี่ยบราว
The kick out to Ball.
จะจก
Lets the three fly.
ไม่ได้หรอกบอล สวย
Valanciunas with a rebound.
สวย
Valanciunas has got his 18th rebound here tonight, all over the place.
ไป แล้ว
He's trying to tear the hinges off the rim.
30 แต้มแบบช่องว่างเนี่ยฮะ
Filthy. I mean, just the arena is stunned.
เอาดิ
He's got a deep bag of tricks to dig
เพื่อน โจนัส
And some have said the pandemic increased the league's interest in a potential expansion.
ไม่ได้เพื่อนลอนโซ่ไม่
Grant, is that something you'd like to see?
ได้ไม่ได้ไม่ได้บอกเลยวันนี้
You know, I wouldn't mind that at all. I mean, it just speaks to the league continuing to be popular and continuing to grow throughout the world.
นายยิง3 ใส่ฉันไม่ได้เพื่อน สกรีนให้มาเชล มาเชล behind the back จะเข้า
So we all know it'd be a hefty expansion fee, but there's some great markets out there that love the game of basketball and really embrace the team.
ไหม เฮ้ย double team อีกแล้ว นี่ไงล่ะนี่ไง ล่ะ เอาดิเพื่อน
You know, one city that comes to mind, Seattle.
มอนแมน
So maybe it'll happen.
13 assist ครับวันนี้
I'm hoping it does. They're making it look easy out there, just having fun.
for team ดี มากครับ ไม่ใช่อะไรหรอก โดน double team เนี่ย
Well, they're playing well as a unit, taking shots they know they can make
โดน double team ก็ต้องปล่อยบอลมาออก เนี่ย
and building this lead.
แล้วเพื่อนว่างด้วยไง เสร็จดิฮะ
Here's Dosunmu.
โดซันมูไม่ ได้ไปอีกแล้ว
Misses the layup. New Orleans has gone 2 of 2 from outside so far in the fourth.
เพื่อนมา สาบ แล้วอ้อมเข้าหลังบ้านมา
Driving to the basket. Here's the chosen one.
โดน
And it goes.
วาวลงนะผม
As the
จ้ะ
A good sign that he's getting to the line a lot here in the second half, putting pressure on the D.
สวย 37 แต้มครับ ช่องว่างอยู่ที่35คะแนนครับตอนนี้เนี่ยโอ้โห
Here's Dosunmu. Here's Ball. Got a piece of it.
โดนบล็อก อีก โดนบล็อกอีก
Pulls in another board. And he hauls in his 20th rebound.
ลอนโซ่นายไม่ไหวอะเพื่อน
Oh, just dominating the glass.
ถ้านายเจ็บนายไม่ต้องเล่นก็ได้ นายไม่ต้องเล่นก็ได้
Their offense is looking like a well-oiled machine.
เพื่อน
Some pretty good checks.
เฮ
Oh, yeah, and I'm not hating on it because the more successful the league is,
เฮลงมาแล้วครับเฮ เล่นกับเฮหน่อย เฮเล่นกับเฮหน่อยเฮ
more entertaining fans like myself
เฮไปเฮเอ้า เฮ
are going to Being
เฮ
50 million a season,
เฮ
kudos to you.
เฮมาเฮ
Here's the chosen one.
เฮ อ้าว
Chicago grabs the miss.
อะไรของกู
Vucevic has got rebound number 8 here already in the game.
อะไรของผมวะเมื่อกี้ โอ้โห
Defense from Williams. Chicago shooting just 33% so far in this game.
จก จกไม่ได้
The three from Ball. It's Hayes with the rebound.
สั้นไปอีกแล้วครับลอนโซบอลวันนี้
His offense has been non-existent tonight.
3 แต้มของเขา 3 แต้มมาแล้วหลังบ้าน
It's really
There's the drive.
อ้าวโดนบล็อก เฉย
Oh, it's blocked by Williams. Out of bounds. It'll be Bulls ball.
มึงจับบอลทำไมเพื่อนจังหวะนั้นปล่อยออกไป ดี
Hernangomez is checked in for Williams.
just off his game, forcing a few shots, not letting the game come to him naturally.
เข้า มุมมาเจอกับใครขอสกรีนนะครับ ขอสกรีนนะครับ
Hayes with a screen.
เฮ้ย
Here's the chosen one.
ไม่ได้ว่ะ
And again, no good by New Orleans.
จังหวะสกรีนแล้วผมจะวิ่งไปยิงมัน
Oh, he found the open space from mid-range. Just maybe rush his release a little bit.
ยิงยากจังวะ ได้อยู่ทีเดียวเมื่อกี้ Stop and Pop ใช่ปะ
There's Ball with a three. And the rebound goes to the Pelicans.
ก็ต้องเคาะ ก่อนใช่ไหมเนี่ย Stop and Pop อะ
At this point, I'm not sure if it's the play calling or the player himself.
มาแล้วหลังบ้านมา แล้ว
He can fill out a lot of different roles, but Satoransky excels as a creator.
โอ้โห
He can make how to break down the defense.
ไม่ทันแล้ว เพื่อน คิกอ้าว
It is special.
เข้าไม่สุดเฉยครับซาโตรันสกี้
Pass to the chosen one. Hernan Gomez sets a screen.
เนี่ยติดสกรีนแล้ว
The chosen one.
ซึม
Another three for New Orleans.
มันต้องอย่างนี้ดิฮะ
Putting them to the test this quarter, attacking every chance he gets.
แม่ กว่าจะได้ครับ3 แต้ม 80% ครับวันนี้ถือว่าแม่นอยู่นะ
Now Ball. Picked by Vucevic.
ไปไปมาๆก็แม่นอยู่เนี่ย ถึงแม้ว่าโอกาสจะยิง น้อยนะ
Williams finds Vucevic.
Make some noise in the next few years.
On the take. He makes no mistake. Slam.
Posterizers
They got a big lift from their crowd tonight, giving them the energy they needed.
46 แต้มครับวันนี้แต้มไม่ได้เยอะนะครับ
That's why they're in the driver's seat right now, looking to put this one away.
แต่ assist เยอะครับวันนี้ อะไรเพื่อน
Sinks that one. Now shooting 5 of 10 and looking sharp.
มือไม่ ถึงครับ มือสั้น
It's White again.
มาเพื่อนมา
He's feeling it tonight, man. I missed that feeling. Everything going in.
Over to the left wing.
สกรีน มาเชล เนี่ยเขาไม่ตามจริงนะ
Here's Marshall.
เขาไม่ปล่อยให้ผมอยู่คนเดียวครับเอาว่ะเพื่อนมาทิ้งมาอย่างนี้ก็
Williams defending. Down low. Here's the chosen one.
แอนตัววางครับ
And he makes it on the layup.
Stepping up and nailing an important shot to put this.
ปั่นด้วยขวา
You end up with double-digit boards.
And
จบเกมครับผม เจ้าบ้านเอาชนะไปได้ไม่ยากเย็นนะครับ Quest อะไร quest อะไรอะ quest อะไรเสร็จอะ เดี๋ยวนะ รู้สึกว่าจะเป็น endorsement นะครับ ที่ผมจะไปติดต่อกับ New Balance นะครับ Contract Level 2 นะครับ อันนี้เขาบอกว่า รางวัลเนี่ยจะเป็น New Balance Colorways อันนี้ก็คือเราจะทำ Signature Shoe ได้ใช่ปะ ไม่รู้ว่ะ ต้องไปคุยก่อน นะครับ เขาบอกว่าให้ go to the endorsement menu to accept contract offer นะครับ ไปที่หน้า เมนู Personal Brand นะครับ Endorsement นี่ Ready นะครับ มี 2 อันนะ มี Puma กับ New Balance นะครับ ที่กดได้นะครับสำหรับสปอนเซอร์รองเท้านะฮะ Puma อีกอันหนึ่งเหรอไหนดู quest ดิ Puma ตอนนี้เลเวลอะไรอะ Puma Contract Level 1 นะครับ อันนี้จะได้แค่ Billboard นะครับเดี๋ยวรับของ New Balance ก่อนนะครับ ผมเข้าใจว่า Colorway เนี่ย น่าจะเป็นผมต้องสร้างเองว่ะ ใช่ปะ Redeem แล้วยังไงต่อครับ In progress อยู่ในกระบวนการนะฮะ ให้ไปที่ตึก New Balance นะครับ นี่ไงเพื่อดีไซน์ your own custom colorway ครับ ไปดิเพื่อน ดีไซน์รองเท้าก่อนนะฮะเขาบอก colorway น่าจะเป็นแค่สีนะ ตึก New Balance อยู่แถว South City Viper นะครับ โอเค ทางด่วน South City Viper ห้อยโหนโจรทะยานทาซานเจ้าป่าไปครับ วันนี้ชิลมาก ท่าโหน จบด้วย ลงสบายๆครับวันนี้ ไม่มีลูกเล่นอะไรเงี้ยไป ตรงไปนะครับ แล้วเลี้ยวขวานะฮะ แยกหน้า มาวะดีไซน์รองเท้าครับ คุยกับใคร ข้างบนนะครับ โอเค
Welcome, MP, and nice to see you too, Ricky.
นี่ ยินดีต้อนรับ
You too, Tabitha.
So as you both know, releasing a custom colorway is one of the most significant accomplishments in a professional athlete's career. So congrats on making it to this level, MP.
นี่ไง
Not that there was any doubt.
ถึงตรงนั้นแล้ว ครับหลังจากที่ทำ
Hey, thank you, Tabitha. I'm still waiting on that signature shoe, but
สัญญา กับเขามาสักพัก
that's dope.
ใหญ่ๆนะครับสำหรับ
Well, one foot in front of the other, I have no doubt you'll get there in no time.
New Balance นะครับ ในที่สุดเราก็มาถึงจุดที่เราจะ ต้อง
Baby steps, man.
Yeah.
ทำสีของเราเอง นี่ฮะ
Did you come prepared with any ideas?
Ooh, I know I did. So I was thinking
ได้ คิดไอเดียมาบ้างไหมเหรอ
No. What he meant to say was I've been designing the shoe in my head since I was like
ไม่ได้คิดดีฮะ มี2แบบนะครับผมมี New Balance Omnis เหรอ Omnis นะครับ เล่นคำนะ ใช้เล่นตัวอักษรนะครับ แต่น่าจะอ่านว่า Omnis เนี่ย ใช่ปะตัวหนึ่งเป็นตัว I อ่ะ ใช่ไหม อีกรุ่นหนึ่งเป็น New Balance Kawhi นะครับ อันนี้แล้วกันนะ Omnis นะครับ ชื่อเท่ดีให้ทรงก็ใช้ได้นะ ทรงใช้ได้นะ Colorways นะครับ สีผมก็ต้องเป็นสีช่องเลยเนี่ย เน้นไปที่ส้มเหลืองนะครับ ส้มเหลืองเทาดำ อันนี้คือตรงโลโก้ตรงลิ้นนะครับ ตรงลิ้นรองเท้าเนี่ย ตัวรองเท้าเนี่ยผมจะเน้นไปที่สีเหลืองๆ ส้มๆ อมเหลืองอะประมาณนั้นนะครับ Recent Color เท่จัดพื้นรองเท้าผมจะเอาเป็นสี ซื้อไหมออกรุ่นนี้ซื้อไหม <laughs> Apply Save and exit โอเค Save this shoe Space Eka 1
What you think?
เรียบร้อยครับ
Oh, amazing work, MP.
คิดว่าไงครับ ผม
These are going to be bestsellers for sure.
โอ้โห ยอดเยี่ยมเลย MP
I'd buy those.
นี่ต้อง best seller แน่เลย
But you're not gonna make me buy those, right? Come on, bro. You know I'm about to make you buy those.
แน่นอน ล่ะผมต้องซื้อแน่แหละคนหนึ่งนะครับ เอ้าแน่นอน
Actually, you know, you owe me some Gatorade, Ricky.
เจ้าของก็ ต้องซื้อดิ
You buying yours, bro.
หนึ่งคนแล้วก็เพื่อนมันก็ต้อง
I already told you Gatorade is coming, man.
ซื้อกูด้วยนะ
What is it coming with my money?
แล้วใส่เลยได้ปะใส่เลยได้ปะนี่เอาก็ใส่อยู่แล้วนี่หว่า สวยครับสวยเลยอันนี้สวยเลย นี่เหลืองอ่อยนะฮะเหลืองมาเลย New Balance นะครับเจ้าแรกครับที่เป็น Signature Shoe ของเอกาดอนหุยเนี่ยโอเควันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนกันแล้วกันนะครับแล้วก็เหมือนเดิมครับขอบคุณที่เข้ามาติดตามดูกันนะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเข้ามาดูใหม่กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่วันไหนกับ New Balance Eka 1 บ๊ายบายครับ